จริงๆแล้วอยากแอบบอกอีกข่าวหนึ่งได้ของท็อปนรากรนี่นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของท็อปบีบีเออคุณหมอบีบีลูกพ่อเอนี่และท็อปนรากรนี่เพิ่นมีบ้านเพิ่นได้พี่น้องครับบ้านแบบว่าท็อปบีบีได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสต่อไปครั้งต่อไปพี่น้องครับสิโมสุฟังดีกว่าอุ้ยรู้ว่าจะบอกตอนนี้เลย <laughs> บอกได้พี่น้องบอกได้บอกเลยนะฮะวันนี้เวลาหลายพี่น้อง <laughs> เอาเอาสักนิดนึงกันแล้วกันพี่น้องครับผมทิ้งท้ายนะฮะสำหรับท็อปนรากรและไมค์พัชรีนั่นคือแค่ตัวหลอกซื่อๆเป็นการแซวกันหยอกกันหนาเวทีแต่ว่าท็อปบีบีอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวจริงหรือตัวหลอกเออแต่ว่าเพิ่นมีบ้านฮักผมได้พี่น้องครับบ้านฮักท็อปบีบีแฟนคลับวาซานนี่กระสิบโชว์ความน่ารักโชว์การหยอกล้อกันระหว่างหมอบีบีลูกพ่อเอระเบียบวาทศิลป์และท็อปนรากรพระเอกประจำระเบียบวาทศิลป์เอ๊ะอะไรยังไงสันตัวสันตัว เออ เอาให้เมืองให้เมืองความน่ารักของเพิ่นสักหนึ่งแมตช์กันแล้วกันพี่น้องครับผมนี่เป็นช็อตนี่นะฮะซึ่งเป็นช็อตที่แม่แม่เพื่อนบอกว่าอุ้ยจินแห้งถ่ายรูปหน้าเวทีกันก็มีความแบบว่าความหยิบความหยอกกันเอาให้เมืองนิดหน่อยให้เมืองนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้เต้าข่าวได้นี่พี่น้องครับอันนี้คือเอาเรื่องเล่ามาจาก แฟนคลับเพิ่นอีหลีนะฮะนี่เห็นไหมท็อปบีบีแฟนคลับนะจ๊ะ ฝากฝากขอบคุณเพื่อนแน่กันเรากันนะพี่น้องเนาะ คือบีบีนี่กา เรียนจบเรียนจบมาแล้วเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับตอนนี้กามาเป็นหมอลำซอยคุณพ่อตัวแล้วก็สิหลายๆ moment พี่น้องครับความน่ารักของเพิ่นทั้งสองคนนะฮะที่เกิดขึ้นที่หน้าเวทีแล้วก็แฟนคลับเพิ่นก็มาฝากกันเอามาให้หมู่เท่าเดี๋ยวเมินกันพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นความน่ารักกันแล้วกันเนาะนี่เห็นไหมนี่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 ให้เมืองลูกถึงไทยเนี่ย งามงามสุดเพจของท็อปนรากรพี่น้องครับนี่ อันนี้ชุดเพจของท็อปนรากร อ่า แล้วก็เออแล้วก็นี่ ไอแพดก็ซื้อมาแพงก็ได้ขึ้นเรือนยากแท้ นี่ นี่คุณหมอบีบีนะจ๊ะเออ น่ารักสวยๆนะฮะ เป็นคุณหมอเป็นหมอจริงๆพ่อเราเป็นหมอล้ำพร้อมนะฮะพันวาทั้งสามพี่น้องครับผม เอาโอเคสำหรับเรื่องราวของท็อปนรากรไมค์พัชรีและคุณหมอบีบีนะจ๊ะ